เคนนนะฮะ
เออนะครับ
โอเค โอเคนน วันนี้ผมจะมาทำ
บันไดสามขั้น
เอิมก็ไม่ได้ทำอะไรก็
เราทราบอยู่แล้วก็คือสิทธิ์
บ้านเก่า ก็บ้านใหม่ของเราคือบ้านลอยฟ้านั้น
เราต้องทำอะไรให้คนก่อนนะครับ
เฮ้ยเหลือไม้อยู่แล้วเนี่ย
ปัญหาใหญ่ปัญหาเล็ก
ส่วนก็คือต่อไม้ขึ้นไปเรื่อยๆ
มันจะแก้ไปพร้อมกันได้ไหม
แล้วก็ค่อยๆลบไป
นะเพราะมันเป็นส่วนประกอบซึ่งกันและกัน
นะฮะมันก็จะกลายเป็นบ้านลอยฟ้าอย่างนี้แหละ
แล้วสิ่งพูดนะครับแล้วก็ปฏิบัติ
นี่ เห็นไหมฮะ มันจะลอยอยู่กลาง
พูดอะไรก็ตามในสิ่งที่คิดไว้ก็ขอแล้วก็รัดกุม
ข้างบนเลย ไฮเซฟ
ถ้าต่างคนต่างคิด
นี่แล้วก็ลงไป
ไม่รับฟังความคิดเห็น ต่างเลยไม่คิดหาทางให้มันเกิดขึ้น
นี่โอเค
ไม่
ไม่ยากหรอกทำไม่ยากหรอกนะฮะ
ของตัวเอง ก็ไม่สามารถจะลงมือทำแล้วก็
ใส่พวกนี้เข้าไปหรอก
ความสำเร็จได้เลยนะครับ
โอเค ผมจะมาลองนอนบ้านนี้กันน่าจะสนุกดี
นี้ต้องการการพูดอีกครั้งครับ เพื่อให้เกิดความรู้เข้าใจ
โอ้โห
และร่วมกันพัฒนาความคิด
นอนนี่เช้าแล้วนะฮะ
ปัญญา
อืม
แล้วให้การพูดการนำเสนอในสิ่งดีๆเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ
ก็ ผมจะเล่น Ender Pearl นะ Ender Pearl ทำอะไรได้
ว่าการ เสพ
เดี๋ยวก็ดูสิฮะ
ทุกชนิดนะครับ หรือเสพข้อมูลข่าวสาร
ดูนะฮะ
มันก็เหมือนกับคนเรานั้น กินอาหาร
โอ้
เพราะปกติอาหารก็คือสิ่งที่เป็นประโยชน์บำรุงร่างกาย
แล้วก่อนนะฮะ โยนใหม่แล้วกัน
มีพลังงานได้ทำงาน
แม วแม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 ว
แต่ถ้ากินอาหารไม่ดี อาจจะอร่อยถูกปากแต่ที่
โอ้
ก็อาจจะร่างกายเป็นโทษ อร่อยถูกภาพด้วย
ผมจะไปบ้านนู้นกันเลยโอ้
และถ้าว่าเปรียบประเทศของเรานั้นคือร่างกาย
ไม่นะ
ประชาชนต่างสั่งลา
เป็นจนแทบเป็นแทบตาย
ก็คงจะเป็นอวัยวะ ที่ต่างคนต่างมีหน้าที่และต้องทำงานสอดคล้องกัน
โอ้ โอ้
สื่อมวลชนก็เหมือนกันนะครับเราต้องช่วยกันบ้านเหล่านี้ด้วย
ว้าว
มีความสำคัญในการให้ความเห็น
อู้ อู้ อู้
ที่เป็นความรู้
อู้ อู
แต่ถ้าเรา
้
ให้โดยไม่รู้นะครับโดยความเท็จ
ขอตัว จุดแป๊บนึงนะฮะ อยากฆ่าไดโนเสาร์ตัวนี้มาก
รับรู้ความเห็นที่ดีแล้วก็จะพัฒนา
I say fire
ความเข้าใจผิดและความขัดแย้งในที่สุด ผ่านมานั้นเราคงโทษใครไม่ได้นะครับแต่ก็อยากให้สติทุกคน
ผมหนีก่อนละ โอ้ระเบิดรุนแรงมากเดี๋ยวไปดูกัน
ก่อน ให้เป็นไปตามข้อเท็จจริงเท่านั้นนะครับ
โอ้ ก็ไม่ได้ถึงรุนแรง
อย่าสร้างประเด็นที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง
มากหรอก
นะเพราะฉะนั้น
ผมก็จะทำ
การที่เราส่งเสริมให้ประชาชนช่วยกันร่วมมือกันเป็นต้นนะครับ
กับดัก ในบ้านนะฮะ
ถ้าทุกคนร่วมมือกัน ช่วยกันช่วยตัวเองบ้างมันก็จะลดภาระของรัฐบาลลงแล้วก็จะเร็วขึ้นด้วยนะครับ เราจะได้ใช้
เออไม่ต้องใช้กับดักในบ้านหรอก
ผ่านสภาวะแวดล้อมของการลงทุนแบบที่ไม่ได้เชื่อใจ
เอิมเอิม
ก็จะเพิ่มอาชีพรายได้ให้กับประชาชนให้มากยิ่งขึ้น ทุกกลุ่มทำให้ถูกวิธี
ก็ดูดิบ้านผมโอ้ย
นะครับและอย่าหาประสบการณ์แบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าสร้างความคิดที่จะทำให้เกิดความเด็ดขาดของประเทศไทยนั้นติดขัดนะครับเป็นอุปสรรคเพราะความไม่รู้ความไม่เข้าใจ
บ้านลอยฟ้า นี่ เล็กจิดเดียว แต่เราก็ยังอยู่ได้
หรือจะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม
I say fire to the air
เพราะสิ่งที่เราทุกคนรวมทั้งรัฐบาลและคสชคาดหวัง
เนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนจะติดบั๊กยังไงไม่รู้นะฮะ
มั่นคงเป็นอย่างยิ่ง ผมขอร้องอีกครั้งนะครับกับบุคคลกลุ่มบุคคล
เข้าได้แค่ทางเดียว ทางนี้ นี่
ที่พยายามที่จะจะเป็น
เดี๋ยวผมก็จะไปลบประตูแล้วทำเป็น
สำนักงานของรัฐบาลคสช หรือจากคสชเล็กๆน้อยๆนะครับหรือบางเรื่อง
ไม้เหมือนเดิมเลย ไม้ไม
เรื่องส่วน้ตัว นะครับมาทำให้สังคมสับสนอลหม่านไปหมดนะครับทั้งนี้
ไม้อยู่ไหน ผมก็ไม่ได้ทำคลิปส้นๆหรอกนะฮะ
ทั้งในอัดีตและปัจจุบันและอนาคตนะครับ คนกลุ่มเหล่านี้ยังมีอยู่
อื
ก็ขอร้องให้ติดได้แล้ว
มหาไม้ก่อน
ประชาชนช่วยกันตัดสินใจนะครับสิ่งที่
ขอตัวไปหาไม้ก่อนนะหาไม้เจอแล้วนะครับ
การปฏิบัติอะไรที่กำลังทำอยู่อะไรที่ยังไม่ทำ
เนี่ย ผมขุดประตูออกแล้วใช่ไหม
เพราะอะไร
ว้า
เพราะสิ่งเหล่านี้เราต้องการตัวอย่างที่ให้กับประชาชนนะครับปูพื้นฐานให้เขา
เนี่ยขุดประตูออกเลย ใช้ไม้เอา
ให้เขาคิดเป็นทำเป็น
ปกคลุมให้หมดเลย
อยู่เป็นนะครับ
มีทางเข้าแค่ทางเดียว
หลายอย่างจำเป็นต้องทำตอนนี้เช่นการผลิตเกษตรหลายอ่ย่าง
นี่ นี
ก็ทำไม่ได้ติดขัดทั้งหมดนะหลายอย่างก็ติดขัดเรื่องที่มันจำเป็นต้องต้องทำก่อน
เขาไม่ได้ทำเยอะมากนะ ทำบ้านเล็กๆก็ไม่ได้นานขนาดนั้น
ถ้าทำไม่ได้ มันก็ไม่ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถ้าเราทำไม่ได้
นานอย่างที่คุณคิดแต่อันเนี้ย
ประโยชน์มันก็ไม่เกิดกับใครทั้งสิ้น
เนี่ยครับ ไอ้ใหญ่ๆแบบเนี้ยฮะ
ส่วนรวมก็ไม่ได้ส่วนน้อยก็ไม่ได้ตัวเองก็ไม่ได้นะครับชาติก็ไม่ประโยชน์
ไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับผมโดนบึ้มไปแล้ว โดน creeper นะฮะ
การกระทำใดๆต่างก็ตามที่มี
เนี่ย
รัฐบาลพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่
ไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับ
แต่เมื่อทำเป็นกฎหมาย
ใช้เวลาเป็นหนึ่งชั่วโมงเลย
ไม่ว่าจะในอดีตและปัจจุบัน
ไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงหนึ่งวันนะ
รัฐบาลและคสช
หนึ่งวันสองวันนะ
พยายามที่จะใช้กฎหมายปกติ อำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระกระบวนการยุติธรรม
มันขอบอกว่ามัน ยากมากมาก
เราจะพูดทุกอย่าง เราไม่ได้มุ่งหวังให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่
อืม
ไปใช้ด้วยเจตนาร้าย
เอิมผมจะมา
บางอย่างจำเป็น
ลองทำบ้านดีๆดูนะฮะผมไม่รู้ว่ามันจะทำสำเร็จในอีพีนี้หรือเปล่า
บางอย่างไม่จำเป็น นะครับก็ขอให้ ทุกคนได้เข้าใจว่าเราทำเพื่อให้เกิดการบูรณาและก็นำทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้กฎหมายปกติ
แต่ยังไงผมก็ต้องกล่าวลาแล้วฮะ ข้อผมจะทำบ้านลอยฟ้านะ บ้านลอยฟ้า
รัฐบาลและคสชจะพยายามดำเนินการทุกมาตรการด้วยความระมัดระวังรอบคอบ
เอ้ย ตีแก๊สแป๊บนึงนะฮะ เฮ้ยจะอ๋ออ๋อ
เพื่อยุติปัญหานะครับ
เฮ้ย
และรักษากระบวนการยุติธรรมของประเทศไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงไม่ได้ทำตาม
เฮ้ยผมมาอยู่ตรงไหนเนี่ย
อำเภอใจ หรือทำตามความรู้สึกนะครับเพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นหนึ่งในสถาบันหลักของชาติ
เฮ้ย นั่นไง ไปทางนั้นแหละ
การใช้มาตรา สี่สิบสี่ นั้นมันมีความจำเป็นทั้งนี้เนื่องจากกฎหมาย
เฮ้ยผมฆ่าแก๊สไม่ได้แล้ว
เราต้องมีการใช้ประโยชน์
ผมจะไปฆ่าแก๊สนะฮะ ตัวนั้นแหละ
กฎหมายอดีตก็มี
ชื่อว่าแก๊ส
พรกฉุกเฉิน
นะฮะ บินขึ้นไปเลย
มันก็ ไปนะครับเพราะใช้ แล้ว
I say fire
ต้องใช้อย่างเต็มที่นะครับ
คุณเย
มันอาจจะ
่ ตีมัน
เรื่องใหญ่หรือเรื่องใหญ่ต้องการใหญ่มาก
ตีมันตีมัน
เพราะฉะนั้นความมุ่งหมายก็เพื่อจะตรวจค้น
โอ้ ยโอ้
จับกุมผู้กระทำความผิดแล้วก็หมายจับของศาล
อื ม
มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
อื ม
มันก็คงไม่มีหมายจับ
เออ
นะไปดูย้อนดูตรงโน้นไม่ใช่รังแกใครทั้งสิ้น
เลย โอ้ไม่
สำหรับการใช้พรบคณะสงฆ์และกฎของพศนั้นก็เพื่อจะให้ผู้ปกครองคณะสงฆ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และหน่วยงานด้านความมั่นคง
ไปดูฝนก่อน
ได้ทำงานร่วมกัน และให้การ
อู้หู บ้านผมหายอ่ะ
สุดท้ายนะครับการใช้พระธรรมวินัย
โอเค ดูนั่น
ความวินัยของพระนะครับเราก็จะต้อง
ขอไปหลบฝนก่อน
มาพิจารณาความถูกผิดนะครับในเรื่องของคำสอน
บ้านใหญ่ดีกว่าบ้านใหญ่มันหลบฝนได้ นะฮะ
ในเรื่องของพิธีกรรมพิธีการการบริจาคเงิน
อืม เข้าก่อนเข้าก่อนเอิ่ม น้ำประสิว
ใช้อย่างไร
เอิ่ม ยา มอนสเตอร์
ด้วย
เออ
ไป และมีการเรียก
โอเค ผมก็มาหลบฝนแถวนี้ก่อนแล้วกัน ไฟฟ้า นี่ก็หลบฝนตรงนี้แล้วกันโอ้ แล้วเนี่ยทำไมบอกไม่ปิดจ้ะ นี่ลงไปข้างล่างเลย อืม
แจ้งเดี๋ยว
เออทำไมเข้าไม่ได้ เข้าบ้านไม่ได้เกิดอาการบั๊กอีกแล้วเหรอ
เชื่อ
โอเค ใช้ของก่อนก็ของก็มีอุปกรณ์ แค่นี้นะฮะอืม เราใช้เรื่องโทรเดียว มันบอกว่าของไม่พอมีสิบหก อ๋อสิบหกมันไม่ลดโอเคอะ อืม แป๊บนึงผมทำคือตอนที่ผมทำเสร็จแล้วประการเดี๋ยวผมเก็บของเสร็จแล้ว ที่เหลือ ฝนเมื่อไหร่จะหายตก อืม เออใช่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฝนมันตกผมก็เลยเลิกเร็วไปหน่อย สวัสดีครับ
ก็คือการ
ผมไม่ทำบ้านลอยฟ้าแล้วนะครับ
มาจาก
สำหรับใครที่ชอบ
ที่
ชอบนะฮะ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ จริงๆไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับโว้
การที่ต้อง